นี่ทำเสร็จวันนั้นตีเสร็จแต่บ่าลองเลย ลองชิมดู นี่ขวานเหล็กตั้ง ไม้ขี้เหล็ก ทำด้าม หรอยไม่หรอย หรอยไม่หรอย ได้เพียง อัน จับไม้ดีเอ็ด บากหน้าไปโน่ พ้นเอาบากไปรับไปเร็ว ตากลับบ้านเที่ยงคืน เหมือนนิทานนั้น นิทานนั้น มันแกล้งลูกเขยมัน หายลูกเขยมันให้ตาย มันโค่นไม้มันเนี่ย ถึงมันว่า ไอ้หนุ่ยเอ้ย เอาบ่าเข้ารับเร็ว บ่าเข้ารับเร็ว วะ โค่นไม้ยางต้นใหญ่เลย ถึงมันบอกลูก ผม มันแกล้งไอ้ มันนี่ฆ่าลูกเขยมันนี่ มันไม่ชอบ ถึงมันว่าบ่าเข้ารับ บ่าเข้ารับ พอลงตูม ถึงมันวิ่งไปบ่าเข้ารับจริงไง บากไปเนี่ย ถึงไปยืน ต้นยางต้นใหญ่ปะ ถึงมันว่า ตายแล้วจะมาไหวเนี่ย กูไปแล้ว มันกลับบ้าน พอกลับบ้านไปถึงวันเย็น ลูกชายมันแบกต้นยางไปเลย ลูกเขยมัน พ่อตังค์ไหนวะ <laughs> มันเป็นคนพิเศษนั่น มันเป็นคนเทวดา ซึ่งทำตัวเถือๆ สาๆ ซึ่งพอตามันอีฆ่าให้ตาย ซึ่งแกล้ง มันเถือสานี่ก็ มันแกล้งนี่ ผมจี้อยู่ไอ้ที่นั้น <laughs> แหม แบก ปักซื้อเครื่องญี่ปุ่นด้วย ซื้อเครื่องจีนแดง อันหนึ่งตั้ง 3-4 พันเนี่ย ฮะ นี่คือเอา ไอ้คนเปรียบบากรับเร็ว บากลังเหิน
ไปบอกแล้วคน
บอกกันตา
ลงแล้ว ลงแล้ว ไม่กี่ที
ลงไม่ต้องแหลกไป ลงไม่ต้อง
โดน กาว่างพอดี
โดนต้นเรียนนู้นนะ ไม่รู้ต้นเรียน